สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นอาหารเที่ยงโรงเรียนต่างแดนนะคะ ก็เป็นเนื้อสับในน้ำซอสมะเขือเทศเป็นอาหาร americane นะคะ อเมริกันค่ะ อาหารอเมริกันนะคะ ก็ใกล้ๆหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็วันนี้จะเสิร์ฟกับข้าวค่ะ นี่นะคะ ทั้งหมดมีสี่ สี่ล็อกค่ะ ก็สี่ล็อกอย่างนี้นะคะ อเมริกันค่ะ อเมริกันเนื้อสับในน้ำซอสมะเขือเทศ แล้วก็มีข้าวโพดนะคะ แล้วก็มีเม็ดถั่วลันเตานะคะ แล้วก็มีพริกหวาน ก็เสิร์ฟกับข้าวนี่นะคะ ข้าวเราก็จะเป็นข้าวขาวค่ะ เป็นข้าวที่ปลอดสารพิษนะคะ วันนี้ก็จะเป็นอาหารอเมริกันอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นอาหารอเมริกันนะคะ เป็นอาหารที่นิยมทางยุโรปนะคะ ทางอเมริกันด้วยค่ะ ก็แล้วแต่ว่าโรงเรียนไหนเขาจะเอามาขึ้นเมนูนะคะ ก็จะเป็นเมนู แล้ววันนี้เราก็มีแตงกวาค่ะ แล้วเราก็มีถั่วงอกนะคะ ถั่วงอกสวยๆค่ะ แล้วก็มีอ่าผักขม แล้วก็มีผักขมๆตัวนี้ค่ะ ดรอกโคดรอกโคนะคะ ตัวนี้ขมอร่อยค่ะ ถ้าไปแกงนะจะเหมือนอ่าขี้เหล็กค่ะ แล้วเราก็มีกะหล่ำปลียำ แล้วก็มีแครอท อันนี้ก็คือผักทุกวันยืนพื้นของเรานะคะ ก็นี่ค่ะ เขาจะเสิร์ฟให้เด็กนักเรียนค่ะ แล้วนักเรียนที่นี่ก็จะทานอาหารฟรีกันนะคะ ก็เป็นอาหารของวันนี้ค่ะ นี่นะคะ เสิร์ฟกับข้าวค่ะ ร้อนๆค่ะ อาหารอเมริกันนะคะ เป็นอาหารอเมริกันค่ะ ก็ดูใกล้ๆอย่างนี้นะคะ หน้าตาน่ารับประทานไหมคะ นี่นะคะ ก็โอเคค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดี